แหวกม่านหลวงพ่อกวย พระสำหรับผู้ที่มีวาสนาเท่านั้นที่จะมีไว้บูชา ข้อมูลที่ผมนำมาใช้ประกอบคลิปในวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือประวัติ เรื่องเล่าเขาปาฏิหาริย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับเล่มแดงที่เขียนโดยคุณไตรพลนาคสมบูรณ์นะครับขออนุญาตนำมาประกอบการเล่า นะครับสมัยก่อนนะครับเวลาญาติโยมไปหาเพื่อขอของดีจากองค์พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับไม่ใช่ว่าท่านจะ ให้ของดีมั่วๆซั่วๆนะครับก่อนท่านจะให้เนี่ยท่านจะพิจารณาด้วยญาณวิถีของท่านซะก่อนนะครับหรือยกเว้นบางกรณีนะครับมีวัตถุมงคลให้ ออกเช่า บางทีมีงานวัดงานก่อสร้างอะไรเอออันนี้ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งไปนะครับพระพิมพ์แหวกม่านเนี่ยจะปลุกเสกแตกต่างจากพระพิมพ์อื่นๆตรงที่ว่า ท่านได้ทำการเชิญ นะครับ เชิญคุณพระพุทธเจ้าซึ่งอยู่ในแดนพระนิพพานนะครับ คือรัศมีที่เราเห็นเป็นดูเหมือนแหวกม่านนะจริงๆเป็นรัศมีฉัพพรรณรังสีของพระพุทธองค์นะครับ ซึ่งประทับนั่งอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับพอผู้ใดได้ไปบูชา จึงสามารถพลิกชีวิต คล้ายๆว่าแหวกออกมาจากแสงแห่งความมืดมิดนะครับออกมาสู่แสงสว่างได้นะครับเพราะท่านก่อนท่านจะให้ไปบูชาเนี่ยท่านต้องทำการนะครับเชิญ นะครับเชิญวิมานแก้วของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาครอบให้นะครับซึ่งขั้นตอนนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องเล่าคล้ายๆกันเลยกับ กรณีของหลวงปู่ดู นะครับพรหมปัญโญนะ ที่เวลาท่านจะพิจารณาให้พระเหนือพรหมใครไปบูชาเนี่ยพระเหนือพรหมหลวงปู่ดูก็เหมือนกันนะฮะท่านจะไม่ได้ให้ใครง่ายๆนะครับท่านจะพิจารณาด้วยญาณวิถีของท่านซะก่อนนะครับส่วนแหวกม่านรุ่นใหม่ๆที่สร้างกันย้อนยุคอันเนี้ย ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนเดิมไหมเพราะเนื่องจากว่า สมัยก่อนก่อนที่หลวงพ่อท่านจะสร้างเนี่ยท่านสร้างด้วยความประณีตนะฮะการปลุกเสกก็แยกกันเป็น พระพิมพ์นี้ก็ปลุกเสกด้วยอัดด้วยคาถา บทนี้ อธิษฐานจิตให้เป็นแบบนี้แบบนี้นะครับแต่เนื่องจากทุกวันนี้วัตถุมงคลที่สร้างกันใหม่ๆย้อนยุคเนี่ย มันก็เป็นพิธีโดยรวมนะครับมันก็อาจจะมีความแตกต่างไปบ้างนะฮะ จะให้เข้มขลังเหมือนสมัยที่พระเดชพระคุณท่านสร้างขึ้นมาเป็นอันนี้พิมพ์ปกโพนะต้องใส่เนื้อนั้นเนื้อนี้ต้องเสกด้วยคาถานั้นคาถานี้ อันนี้พิมพ์แหวกม่านนะต้องเสกด้วยคาถานั้นคาถานี้อ่ะมันก็คงไม่เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับแต่มันก็คง คงพอทดแทนกันได้นะขอให้ศรัทธาเคารพในองค์หลวงพ่อปฏิบัติประพฤติตนเป็นคนดีนะครับ เป็นลูกที่กตัญญูต่อบิดามารดาแค่นี้ก็คุณพระก็คุ้มครองเราแล้วครับ วัตถุมงคลก็ ช่วยเราได้ส่วนหนึ่งนะครับ บุญของเราเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่จะช่วยเราได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญท่านเคยสอนศิษย์ไว้เสมอนะครับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวล ก็คือกรรมของเรานี่แหละครับ อ่ะแล้วพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ